ขอดูมือหนุ่มๆเมืองแกลงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหหล่อที่สุดเลย อือหือหล่อจัง อาฮะ หล่อจริง กูใครนะถึงเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา อาหาใจหายวา โอ้โห เท่จริงฮะ อือหือ บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาด ดูท่าทางสุภาพ โสดสิไม่อยากทราบ งาบซะดีไหมเรามา วงแขนยาวๆเป็นมัดมัดโอ้ยน่าจะกัดอาแค่เล่นเบาเบา น่ากระซิบผู้ชายกระซับระวางมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย อือฮะ ไม่ได้ยินเลยแม่อ่าฮะ อือหือ อ่าหล่อจริง ฉันเปล่านะ เข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อยมาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง แค่ฉันนั่งจ้าจ้า แล้วเอียงหน้าให้นิด แล้วยองไปนั่งชิดๆและก็สะกิดเท่านั้นเอง แค่ฉันบอกยังว่า คนข้างๆไม่มี ไอ้ฉันก็พูดแค่นี้ แล้วเขาก็เรียมาเองสนงเสน่ห์นี่ฉันไม่ได้ทำนะแล้วไม่ได้ชวนเขานะ เขามาเองฉันเปล่านะ ฉันเปล่าชวนนะ พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รู้ จะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีเอาภาวนาทุกทีขอให้พี่เรียบร้อย หากเมื่อไรไปดูนับพ่อจองตรูให้น้อง พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสูงเดินแถวแถวสวนลุมลงไอ้หนุ่มงงงพี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันนะขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรืองโอรานคงจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคนรวยถ้าพี่ไปดูให้หนู ถ้าพี่ไปดูให้หนู ถ้าพี่ไปดูให้หนู ถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย ถึงกับต้องว่ายน้ำข้ามคลองมาหาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน่ารักที่สุดเลยคุณครูนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรับดอกไม้นิดนึงนะคะ คุณครูใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพลงแรกก็จะเป็นดอกไม้เปล่าๆเนาะแม่เนาะ เพลงต่อไปคงต้องติดบ้องติดแบงค์อะไรเขาบ้างแหละ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยเป็นตัวแทนนะคะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคะแฟนๆชาวอำเภอแกลงนะคะจังหวัดระยองทุกๆท่านเลยวันนี้ครบรอบเท่าไหร่นะคะแปดปีที่เราไม่ได้มาที่นี่นะคะไหนเมื่อแปดปีก่อนใครได้เจอเปาวลีพรพิมลบ้างคะ ทำไมเป็นหย่อมๆเนี้ยแม่นะ เจอกันแปดปีใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมาคราวนี้บอกก่อนเลยว่าคราวนี้ขนเพลงสนุกๆมามอบให้กับแฟนๆที่น่ารักของเปาอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นการส่งความสุขนะคะในงานบุญกลางบ้านนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะแล้วก็สำหรับแฟนๆที่เพิ่งเข้ามานะคะเอ่อถ้าเกิดที่ยืนไม่พอเอ่อในน้ำพอยังมีที่ว่าง เมื่อสักครู่นี้เห็นมีคนพายเรือดูด้วยนะคะเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวเลยนะคะ บัตร ห้าพัน สบายดีเนาะ โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้บัตรนั่งเนี่ย บัตรนั่งนี่สองหมื่นเลยนะเนี่ยใกล้ชิดมากเลยนะคะ อ่ะขอเสียงบัตร ห้าพัน บนสะพานหน่อยได้ไหมคะ บางคนยังไม่รู้ตัวค่ะ โอ้เสียตังค์มาเยอะนะคะเอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอ่ออันนั้นบัตรอะไรน่ะ บัตรสี่หมื่น วี ไอ พี ดูบนต้นไม้เลยนะคะ เอาบัตรสองร้อยค่ะ ทำไมยิ่งใกล้มันยิ่งถูกแล้วแม่ เออแปลกๆย้อนแย้งนะคะขอบคุณมากๆเลยแถบนี้เห็นเปาชัดไหมจ๊ะแม่จ๋า อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดชัดขอเสียงหน่อยได้ไหมอ่ะ น่ารักที่สุดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยอ่ะเพลงต่อไปจ้ะแม่จ๋าขอเป็นเพลงที่เข้ากับบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้นะคะเพลงนี้ เอ่อมอบให้วัยรุ่นหน้าเวทีทุกๆคนเลยหวังว่าคงจะร้องตามกันได้แน่นอนเพลงนี้เลยจ้ะ เอาวัยรุ่นทุกคนตบมือตามจังหวะหน่อยนะคะ วัย รุ่นด้านหน้านี่ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยทั้งนั้นเลย หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะหนู น้อยจังเลยแปดปีไม่ได้มาเต็มเต็มแม่ หรือว่าเขาใส่แมสกัน อันนี้อะไรล่ะเนี่ย หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่นะ อันนี้บัตร วี ไอ พี จัดเลยยี่สิบบาทล่องเรือทั้งคืนเลยนะคะ <laughs> โอ้แม่แค่นี้มันเบาไปมากๆเลย ขอเสียงสาวๆหนุ่มๆเมืองแกลงหน่อยแล้ว หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่เนอะ อย่ามัวไปเห่อแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามทรงอย่าไปลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากเป่ามั่งเด้อ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยกัน เสียงดังฟังชัดดีจัง หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยกัน โอ้โหอาชูมือให้หนูหน่อยแล้ว เออเฮ้ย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  ต่อเนื่องกันเลยนะฮะกับจังหวะโยกโย เอาใจแม่ๆนะคะสาวๆทั้งนั้นเลยหน้าเวที ทางนู้นขอดูเอวหน่อยได้ไหมคะ นู่นบัตรบนต้นไม้นู่นน่ะ อายกเอวหน่อยอะซ้ายขวาซ้ายขวาเต้นเกรงใจเพื่อนข้างๆด้วยนะฮะ เพื่อนข้างๆดูอย่างนี้แล้วฮะ <laughs> คุณแม่จ๋า เซลฟี่ไม่สนใจเปาวลีเลยฮะ ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาเอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูแดนคนนี้ดูเป็นตัวอย่างเฮ้ย เฮ้ยทำตามนะฮะทำตามนะฮะ ตรงนู้นพี่สาวด้วยนะฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังกับแมทริกเนี่ย เดี๋ยว กระดูกเอวไม่ค่อยดีแล้วรุ่นนี้ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันลมฝากรักค่ะ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดชายชวนผ่านกันสุขคำครวญหนาวลมกับหวนรักไกลกัน คำคุณรำพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่ฉันกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลันคอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เอวค่ะเอวเอวมาหน่อยแล้ว เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวระยองในวันนี้ โอ้โหคุณแม่นี่ทนไม่ไหวถึงกับลุกจากเก้าอี้ เก้าองเก้าอี้ไม่สนใจแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปทางไหนดีแม่ โอ้ รุ่นนี้สามร้อยหกสิบองศาเลยฮะ โอ้ย นี่โอ้โหเอวดีมากเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จ้ามาจ้าชิงจ้ามาจ้าชิงจ้ามาจ้าชิงจ้า เธออยู่หนใด วู้ ฮ่า ชะ วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปั่นหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเพียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดคอเดียวเดียวได้ จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลงคอย พัดพาคู่รักของข้าคือ จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเพียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดคอเดียวเดียวได้ จงเอ็นดูใจ พร้อมไหมจ๊ะสาวๆ สะบัดทีไปอำเภอเมืองเลยนะ ใครเฝ้า ลงคอย ทักทายทางนู้นด้วยนะจ๊ะพี่สาวจ๋าขอดูมือหน่อยแล้วสุดสวย